สวัสดีครับวันนี้เราจะมา แนะนำนะครับวิธีการ ตรวจเช็คนะครับว่าเราเคยเปิดใช้งานบัญชี AdSense มาก่อนหรือไม่นะครับบางทีเราเปิด ช่อง YouTube ไว้นานนะครับในช่วงปี สองพันสิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่นะครับสามารถเปิดก่อนได้นะครับเปิด AdSense ก่อนได้ เพราะว่ายังไม่มีกฎเหมือนทุกวันนี้นะครับ เราอาจจะจำไม่ได้นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็มาเช็คอีเมลนะครับล็อกอินเข้าอีเมลที่เราสมัคร YouTube ช่องปัจจุบันของเราได้เลยนะครับ ว่าเราเคยเปิดใช้งานหรือไม่นะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเราก็มองหาแว่นขยายเลยนะครับตรงในกรอบสีแดงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า AdSense ลงไปนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จก็ Enter หนึ่งครั้งนะครับ ทางอีเมลก็จะแจ้งให้เราทราบนะครับว่าเคยเปิดหรือไม่นะครับหากเราไม่เคยลบทิ้งนะครับก็จะ พบแบบนี้นะครับพบอีเมลฉบับนี้ คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าเราเคยเปิดหรือไม่นะครับ ในตัวอย่างนี้คือผมเคยเปิดไว้เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับโดยที่สมัครเพียงสามวันผมก็เปิด AdSense ได้นะครับ สร้างรายได้ได้ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่เคยได้รับตังค์นะครับคือผมผิดกฎซะก่อนนะครับก็เลยต้องปิดตัวลงไปนะครับสำหรับอีเมลฉบับที่เห็นในคลิปนี้นะครับ นี่แหละนะครับก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ข้อความก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่แสดงว่าเราเคยเปิดใช้งานมาแล้วนะครับหากท่านใดที่ไม่แน่ใจนะครับว่าเคยเปิดหรือไม่นะครับก็ ทำตามวิธีนี้ได้เลยนะครับรับรองนะครับเห็นแน่นอนถ้าเรายังไม่เคยลบนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ